สวัสดีเดียนาวันนี้ช่องเดียนาพาเที่ยวเรามาดูที่ไหนนี่เลยโมทิวโมมือเพลชื่อ โมทิวก็คือมาเที่ยวนะครับโมมือก็มาดูครับเพลชื่อก็คือสวนผลไม้วันนี้เดียนาพามาสถานที่แห่งนี้โอ้หลังจากเลิกเรียนนะครับมาดู วันนี้ว่าทางด้านในนี่มีอะไรด้วยไปเดียนาพร้อมยัง ไปเลยรอมามาก่อน เดี๋ยวตกน้ำ มาไวๆปิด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 ดูครับที่นี่มีดอกไม้ด้วยสวยงามนะครับซึ่งก็เป็น ไม้ผลเชิงท่องเที่ยวนะครับโครงการเกษตรอาทิตยาธรจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งตอนนี้ เดียน่า พาเที่ยวช่องของเราในวันนี้นะครับก็ได้มาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้นะครับก็พื้นที่ตรงนี้นะครับน่าจะอยู่ที่ราวๆ 3-4 ไร่ได้นะครับวันนั้นก็จะเป็นสถานที่ที่ปลูกผสมผสานอ้าวไปดู เดินไปเดี๋ยวหน้านี่ดอกอะไร ดอกอะไรลูกสวยไหม สวยมากเลยพิงค์ใช่ไหมครับอ้าวบายสวยงามนะครับเห็นนะครับขอบเนี่ยก็จะเป็น สระเล็กๆนะครับสระเล็กๆแล้วก็ มีปลาด้วยเลี้ยงปลาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วขอบตามขอบเนี่ย ก็จะมีต้นกล้วย มี ไม้ ดอกไม้แล้วก็มีผลไม้ต่างๆนะครับดูนะครับเห็นไหมครับเยอะแยะมากมายสวยงามมากนะครับใครที่ อยากจะได้ไอเดีย ไปทำสวนเกษตรของตัวเองนะครับก็มาดูสถานที่แห่งนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ แซรอาทิตยานะครับซึ่งก็อยู่ที่ ตำบลเทนมีนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่นะครับก็ออกมาจากประมาณ จากตัวเมืองก็ประมาณราวๆ2 กิโลได้นะครับ โอเคเห็นไหมครับเห็นไหมครับเดียน่าชอบไหมลูก ชอบโอ้โหสุดยอดมากเลย นั่นเสียงอะไร พอเดียน่ามามันก็ร้องตามหาเลยเดียน่าเดียน่าเดียน่ามาร้องตามหาเดียน่าใช่ไหมลูก กากากา กาอ้าโอ้ยไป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 ดูเดี๋ยวไปดูตรงนี้ต่อมาเลยโอ้โหเดียน่าดูสิ เดียน่าไปจับดูต้นกล้วยดูกล้วยดูกล้วยกล้วย
ไม่ได้
จับดูได้ไหมจับได้ไหมมาดูสิเห็นไหมนี่ป๊าป๊าจะโอ้โหลูกใหญ่มากเลยไหมอันนี้แฝดด้วยแฝดด้วยแฝดด้วย
ไม่ได้
จับดูสิจับดูสิเดี๋ยวจับดูสิ ใหญ่ไหมชอบไหม ชอบมากเลย สุดยอดเลยไปโอเคอยากกินไหม
ไม่อยากกิน
กินไม่ได้เนาะ มันยังไม่สุกโอ้ไปดูปลาไปดูปลาไปดูปลาแล้วแล้วแล้ว ปลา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 เยอะไหมปลาเยอะไหม ปลาเยอะไหมลูก โอ้โหเยอะมากเลยอยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้ก็เป็นสระตรงกลางนะครับที่ขุดไว้เป็นบ่อตรงกลางนะครับก็เลี้ยงปลาไว้ด้วยเยอะแยะมากมายนะครับ ตรงขอบ บ่อเนี่ยก็มีอะไรครับก็มี ดอกไม้เห็นไหมครับเดี๋ยวหน้ามาดู นี่ผลอะไรเนี่ย โอ้ดูไผ่นะคะนี่ดูไผ่ไม่รู้เรียกไผ่อะไรนะครับน่าจะเป็นไผ่ดำนะ โอเคนะฮะก็มีหลากหลายชนิด
จับตรงกล้วยก่อน
เนี่ยเดี๋ยวหน้าไปจับดูต้นกล้วยสิ โอเคเย็นไหม
นี่น่าโดนสูง
สูงอะไรสูง
นี่น่าโดนสูงเลย
นี่ไงตัวนี้ลูกเห็นไหมตัวเนี้ย นี่คืออะไรเอ่ยแก้วมังกรเห็นไหมฮะ นี่แก้วมังกรลูก เดี๋ยวที่สวนเราจะปลูกประมาณ80ต้นเนาะ สวยไหมลูกสวยไหม
ซ้ายด้านซ้าย ด้านซ้ายแล้ว
อ้าวเร็วเร็วเร็วลอดอุโมงค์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 ฮะ
ด้านซ้าย
รถไฟรถไฟรถไฟไม่ยังไง ปูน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 บีบแตรด้วยบีบแตรด้วยปิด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  ปิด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 อ้าเบรกแล้วเอาไปอีกแล้ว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 พูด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 ไปเลยไปข้างหน้าไปข้างหน้าเลยพูดพูดโอ้ไปดูต้นกล้วยไปดูต้นกล้วย โอ้โหเดี๋ยวหน้าไปเส้นทางไหน เอาไปเส้นทางนี้ดีกว่าแล้วแล้วแล้วนี่ไปดูตรงนี้มาแล้วแล้วแล้ว โอเค วิ่งไปแล้วแล้วแล้ววิ่งไปแล้ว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 เร็วเร็วเดี๋ยวน่าจะพาเที่ยวไหนพาเที่ยวไหนมาเลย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 โอ้ โอเคโอเคโอเคโอ้ตรงนี้มี สระอีกหนึ่งลูกนะครับนะสรุปแล้วก็มีอยู่ 2-3 สระนะครับในพื้นที่บริเวณ 3-4 ไร่แห่งนี้นะครับดูสิครับมีเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูก ไม้ต่างๆด้วยนะครับน่าสนใจมากโอ้เดี๋ยวหน้ามาดูต้นมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้กล้วยใหญ่มากแล้วแล้วมาดูตรงนี้มาแล้ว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  แล้วแล้วแล้ววิ่งมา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 
จะขับรถเหรอ
โอ้ไปดูดอกไม้สิไปดูดอกไม้สิดอกไม้สีอะไรบ้างไปดูสิภาษาอังกฤษว่ายังไงลูกดอกไม้สีเนี่ยสี
วีวอวี
วีหวอวีหวอนี่อะไรนะลูกดอกไม้สีอะไร นี่สีอะไรคะ เดี๋ยวนะ สีอะไร
สีบิงสีขาวสีเยลโล่
โอ้มีพิงสีชมพูพิงสีชมพูไงลูกใช่ไหม yellow สีอะไร
สีแดง
โอ้ <laughs> yellow สีแดงเลยเหรอโอ้ ไม่ใช่แล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มีกล้วยมาดูนะครับกล้วย เขียนว่า47นะครับไม่ใช่หวยนะครับ47นี่น่าจะหมายถึง ต้นที่47นะครับหรือไม่ก็หวีที่ เครือที่47หรือไม่ก็เครือที่48นะครับ ดูนะครับมะม่วงเยอะแยะมากมายนะครับน่าสนใจมากเพราะนั้นสถานที่แห่งนี้นะครับก็เป็นศูนย์แหล่งเรียนรู้ทางด้านเกษตรนะครับชื่อว่าเสรีทิตยานะครับซึ่งก็เป็นโครงการ ในพระราชดำรินะครับแล้วก็ มีการจัดทำเกษตรหลายๆส่วนนะครับ สำหรับพื้นที่แห่งนี้ก็เป็นพื้นที่อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่แบ่งเป็นโซนสำหรับการปลูกพวกไม้ผลนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยนะครับมีผลไม้ หลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงหลายพันธุ์หลายชนิด แล้วก็มีมะยมนะครับ แล้วก็หลากหลายนะครับ ต้องมาดูเองนะครับ แต่ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือว่า สถานที่แห่งนี้นะครับ น่าจะเป็นโมเดลให้กับทุกคนที่มีความสนใจในการทำเกษตรได้